สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาแล้วค่ะ มื้อนี้ <laughs> หลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้ออยู่ อันมื้อนี้ได้ตำส้มแล้วก็ผัดหมี่ คิดอยากบ่รู้ว่าสิกินอิหยังก็เลยได้อั่น ไปตลาดก็เลยคิดเห็นอั่นสมัยที่เจ้าของเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งอั่นอิหยังก็ล่ะ ไปเบิ่งหนังกลางแปลงหรือไปเบิ่งอั่นหนังอั่นอิหยังก็ล่ะหนังขายยาหนังกลางแปลงหรือว่าไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำอิหยังจั่งซี้ก็สิตำส้ม ซื้อตำส้มกับผัดหมี่ อย่างละครึ่งมานั่งกินมันแซ่บ คิดเห็นก็เลยมาซื้อมาผัดเองเฮ็ดเองก็ผัดใส่อั่น ใบอั่นต้นหอมธรรมดานี่แหละค่ะผัดแบบบ่ได้ใส่ไข่ใส่หยังผัดแบบบ้านเราเลยค่ะ มื้อนี้อั่น มีเรื่องเล่าหน่อยหนึ่งค่ะเพื่อนๆมากินตำส้มไปนำแล้วก็มาเว้ากันไปนำใช้มือเนาะค่ะมื้อนี้เพราะว่ามัน ผัดหมี่ใช้มือได้อยู่ <laughs> ที่หายไปสองสามมื้อบ่ได้เฮ็ดอาหารนั่นคือว่าอั่น สิเริ่มต้นจั่งใดดีล่ะฮึ คันเราสิเว้าแบบ ชัดเจนเอ้าลอยเข้ามาได้จั่งใดเนี่ย คันเราสิเว้าแบบชัดเจนไปเราก็ย้านผิดย้านหยังเนาะ ประมาณคร่าวๆว่า อั่น มีอยู่มื้อหนึ่ง บ่แม่นมื้อหนึ่งหรอกค่ะ นับก็สังเกตอยู่หลายมื้ออยู่ เอ้าเป็นหยังจั่งค่อยอั่น เสาเป็นหยังค่อยหายไปหลายต้นแท้ก็คิดอยู่แต่ก็บ่ได้คิดอิหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามีมื้อหนึ่ง หายไปเป็นสิบก็เลยสงสัยว่าเอ้า เป็นหยังจั่งค่อยหายหลายแท้ก็เลยสงสัย พอดีก็เลยมีหมู่มีหมู่อั่น เฮ็ดช่องนำกันนี่ค่ะเป็นหมู่อยู่นำกันนี่ล่ะค่ะแต่ว่าอั่น ก็ก็บ่บ่ไปเอ่ยชื่อหมู่เนาะ เข้าไปเห็นเพิ่นเว้าพอดีนับก็เลยอยากรู้เลยสงสัยก็เลยไปค้นคว้ามาค่ะว่ามันเป็นเพราะอิหยัง ประมาณว่าอั่น ที่ว่ามันแบบเสาเสียไปอิหยังเสียไปน่ะโอ้นับก็จากจั่งใดบุนับก็ตื่นบ่กล้าเว้าแบบชัดเจนย้านผิดย้านหยังอีกเนาะ คันเขารู้ว่าเราแบบว่าอิหยังกันจั่งซี้นะเป็นอิหยังกันจั่งซี้นะเขาสิเขาสิดีดเราออกจากบ้านเขาสิโยนเราออกเองว่าซั้นว่าพะนะว่า นับก็เลยโอ้ยตายแบบนี้ท้อแท้น้อเฮ็ดจั่งใดเอาจั่งใด นี่นับก็เลยไปค้นคว้ามา หลายหลายช่อง อันเพื่อนที่ประสบปัญหาคือนับอยู่ หรือว่าเคยเจอแบบนับก็จะไปเครียดอย่าไปอิหยังให้หมู่หรืออิหยังเด้อค่ะ เพิ่นดีดออกเอง เฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นดีดของเพิ่นออกเองพะนะว่าคันเพิ่นจับได้หรือเพิ่นรู้ว่าเราอิหยังเป็นอิหยังกันน่ะนะ นับก็เข้าไปเบิ่งมาโอ้มันสิเป็นแบบนั้นอีหลีนั่นล่ะ หายมื้อละอั่น หายอันเฮาอุตส่าห์ดีใจซั่วสิได้มาแต่ละอันนั้นเนาะ หายไปเทื่อละสี่เทื่อละห้ามามื้อนั้นตื่นขึ้นมาหายไปเป็นสิบนับก็เลยศูนย์นับก็เลย เอ้าอิหยังเนาะบัดทีเนี่ยวะ คิดในใจแต่ว่าบ่ได้ศูนย์ให้หมู่เดะแต่เป็นงงอะนะก็เลยอยากรู้ พอดีก็นั่นล่ะที่ว่านั่นล่ะไปเจอช่องหมู่ก็เลยไปฟังพอไปฟังเพิ่นเว้ามาแล้วก็เลยเข้าไปค้นคว้าไปค้นหาว่ามันเกิดสาเหตุอิหยัง ต่อไปเราก็พากันเสี่ยงๆลี้ๆอิหยังจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แบบประมาณว่าอั่น ก็บ่ต้องโจ่งแจ้งอิหยังปานใด <laughs> เว้าอยู่นี่ก็เขาเพิ่นสิฟังออกบ่เนี่ยเพิ่นสิรู้เรื่องบ่เนี่ยเว้าอยู่เนี่ยเพิ่นฟังออกรู้เรื่องเพิ่นก็สิปิดช่องข้อยอีกซะล่ะ <laughs> นั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าเว้าเรื่องไปเยี่ยมไปเยียนเพื่อนน่ะนับก็ไปเยี่ยมอยู่คือเก่าล่ะค่ะ เพิ่นบ่ให้เราอั่น อั่นไปปักเสาปักอิหยังให้กันก็ช่างเพิ่นเถาะเราก็บ่ต้องไปสนใจหม้องหั้นเรานับก็บ่ได้สนใจดอกค่ะว่าเอาแต่ความพอใจอิหยังเนาะนับบ่ได้แบบว่าอิหยังดอกนับเข้าใจหมู่นับบ่ได้นับบ่ได้ซีเรียสค่ะเว้าง่ายๆเราเข้าใจกฎกติกาแล้วเราก็บ่ได้ซีเรียสเนาะ เราก็เอาตามนั้นล่ะในเมื่อเพิ่นบ่ให้เราอันนั้นเพิ่นสิอั่นโยนเราออกจากกันหรืออิหยังจั่งใดก็ช่างเพิ่นก็ก็ปล่อยไปนับรู้แล้วบัดทีเนี่ยบัดนี้เราก็มีตั้งแต่ว่ามาเบิ่งมาเยี่ยมกันมาเบิ่งกันแบบให้กำลังใจกันแบบอืมทางทางนี้เอาเนาะทางแบบทางยอดทางอิหยังเอาเนาะเราก็ตรงนั้นเราก็บ่ต้องไปสนใจเราก็ค่อยว่ากันไปเรื่อยๆก่อน นั่นล่ะนับก็ท้ออยู่สองมื้อสามมื้อโอ๊ยสิเอาจั่งใดสิเฮ็ดจั่งใดนั่นล่ะค่ะคันผู้ใดประสบปัญหาแบบคือนับอยู่ก็เข้าใจเด้อค่ะว่าเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นแบบว่า บ่มักบ่มักที่เรามีอิหยังกันก็สิได้บ่ต้องเครียดให้หมู่ให้เพื่อนเด้อค่ะเนาะก็เข้าใจเอาตามที่ที่ว่านั่นล่ะค่ะ เรื่องยาว ก็เลยกินอั่น <laughs> ก็ก็เลยเว้าหลายกว่ากิน <laughs> แซ่บอยู่เดะน่ะค่ะก็แซ่บแซ่บตามแบบฉบับฉบับของนับนั่นล่ะค่ะ โอ๊ยเว้าเรื่องอั่นสมองเบลอ เบิ่งสิให้เบิ่ง มะขาม เป็นหยังค่อยได้ใช้บักขามใส่ตำส้มแม่นบ่ มันก็ใช้ได้อยู่แต่ตามปกตินับก็สิใช้บักนาวนั่นล่ะ ไปซื้อแมวมาตำส้มดีนะที่อั่น บักขามซื้อมาไว้ใส่อั่นแกงอั่นมื้อนั้น มีมะขามอยู่คันซั้นแล้วบ่มีบักส้มใส่ตำลืมบักนาว ลืมหยังบ่ลืมบักนาว บัดอั่นอั่นเม็ดหมากกะสินน่ะบ่ลืมเดะโอ้เข้ามาเฮ็ดหยังวะแมงอันนี้แหม ลอยเข้ามาได้อยู่ คันตอนนั้นแม่นบ่มีแมวใส่ อืม อยากไปนั่งข้างนอกอยู่ค่ะมื้อเนี่ยฝนตกหมดมื้อ ฝนตกลิ้นลิ้น แต่ว่าบรรยากาศมันดีเด้ฝนตกลิ้นน่ะ นอนเว้นหมดมื้อแล้วมื้อน่ะ <laughs> บ่มีผู้ใดอยู่บ้าน <laughs> แฟนเพิ่นออกไปสอน <laughs> บรรยากาศมันดีเนาะฝนตก ก็เลยโอ้ มันบ่ายโมงบ่ายสองแล้วตัวนี่แม่ได้เวลาแล้วตัวนี่หิวแล้วซั่นดอก แล้วก็หิวแล้วก็เลยนั่นล่ะค่ะมีเรื่องเล่ากับที่ว่าเว้าให้เพื่อนๆฟังนั่นล่ะค่ะ เฮาก็พากันเฮ็ดเนียนๆจักหน่อยแอบๆลอยๆกันจักหน่อยเนาะ <laughs> รับนับนี่บ่ต้องเป็นห่วงเด้อจ้ะ นับไปนำหาซุคนนั่นแหละจ้ะ สิสิพยายามบ่ให้พลาดไปนำหาซุคนอยู่ <laughs> บ่ให้พลาด <laughs> โอ้ยแซ่บผัดหมี่ ผัดใส่อั่นซีอิ๊วดำซื่อๆเนี่ยแหละค่ะผัดใส่ซีอิ๊วดำธรรมดา เราใส่ต้นหอม ใส่หมากกระถิน ตำส้ม หนูอยากมีหมู่กิน แต่เฮ็ดจั่งใดได้ต่างคนต่างเฮ็ดงานบ่มีผู้ใดมาหาเราได้เราก็ไปหาไผบ่ได้เนาะ ก็เหงาจั่งซี้ล่ะค่ะก็เลยต้องเออหาแนวเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ กินยากสิยุมหานิ้ว <laughs> ได้ผัดหมี่มาห่อหนึ่งก็ผัดหมดเที่ยหน้ารู้แล้วผัดหมี่ห่อหนึ่งบ่แม่นน้อยเดะน่ะผัดหมด ยังอยู่ในกระทะ ยังอีกครึ่งหนึ่งอยู่บ่เป็นหยังดอกเอาไว้กิน กินคาบแลงพอดีนั่นล่ะกินได้หมดมื้อพอดีนั่นล่ะ มาเด้อค่ะเว้ากันแล้วมากินตำส้มนำกันบัดนี้น่ะ ตามนั้นน่ะเด้อค่ะเพื่อนๆคันผู้ใดเจอปัญหาคือนับก็ไปค้นคว้าเบิ่งเป็นนับก็บ่มั่นใจดอกค่ะว่าจริงบ่จริงแต่นับก็ไปฟังมาไปค้นคว้ามาเนาะ เพิ่นก็ว่ามาจั่งซี้ล่ะ ว่าว่าแบบแบบจั่งซี้ล่ะแบบที่อิหยังจั่งโอ๊ยนับก็เว้าบ่ถูกคันเว้าชัดเจนหลายนับก็ย้านผิดกฎลิขสิทธิ์ อั่น คุ้มไล่นับหนีปิดช่องนับหนีไปอีกล่ะจักจั่งใด แต่อยากเว้าให้หมู่เข้าใจอยาก อยากให้หมู่รู้จักนำน่ะแต่ว่าอั่นนับก็คิดว่าหมู่หลายคนก็สิรู้อยู่ดอกค่ะแต่ว่า บางคนก็สิอาจบ่รู้เนาะนับก็เลยอยากสิแจงๆให้รู้ว่าอั่นโอ้นับประสบปัญหาจั่งซี้มันเป็นจั่งซี้โอ้นับรู้แล้วบัดทีนี้มันเป็นเพราะอิหยังอิหยังจั่งซี้นะนับก็รู้แล้วแต่ว่าเราก็ไปยามกันเอาเราไปยามกันเอาเพิ่นบ่ให้ตอกเสาลงหลุมเราก็ไปยามกันเอาเนาะค่ะ <laughs> ว่ามื้อนี้ผัดหมี่แซ่บกว่า กว่าตำส้มเจ้าของตำเองคือบ่แซ่บอะที่นั่นหรือมันเป็นนำแบบว่าเอาบ่แม่นว่าลำบ่ดีโทษปี่โทษกลองเด้อค่ะอันเพิ่นว่าตำส้มเนี่ยคันร้อนๆมันสิตำแซ่บอยู่คันอากาศครึ้มๆหนาวๆหรือหน้าหนาวมันสิบ่ค่อยแซ่บพะนะหรือมันสิแม่นอีหลี <laughs> จากบ่รู้คิดเองแต่ก็แซ่บอยู่ค่ะตำส้มแต่ว่าหากรู้สึกว่าผัดหมี่แซ่บหลายกว่านับก็ถูกคอนเซาไปหลายต้นก็จนท้อแล้วค่ะก็เลยนี่แหละค่ะกลับเข้ามาใหม่มีกำลังใจขึ้นอยู่ค่ะตอนเนี้ยก็รู้แล้วว่าทุกคนก็สิประสบปัญหาว่าตามที่นับเข้าไปศึกษาเข้าไปเบิ่งก็สิประสบปัญหาคล้ายๆกันแบบนี้แหละค่ะมันก็ต้องฝ่าฟันเนาะอืมอันช่องหนึ่งอั่นที่ว่าเป็นหมู่กันน่ะเพิ่นแฮ่งเว้าให้ฟังว่าเพิ่นผ่านเรียบร้อยอิหยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นแฮ่งถูกถูกปิดโอ้แฮ่งไปตาดีโตนแฮ่งหนักกว่าเราอันนี้เราบ่ทันได้ผ่านบ่ทันได้อิหยังก็สู้ๆกันต่อไปเนาะเพื่อนๆเนาะสู้ๆกันต่อไปเด้อจ้าเอาคันซั้นก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะมีหยังก็ติชมทักทายกันเข้ามาเด้อค่ะเด้อสู้ๆไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวนับก็สิไปลอยกินหลังบ้านต่อคันซั้นมันก็สิยาวอีกคือว่าล่ะค่ะสวัสดีค่ะ